Camillian Social Center Rayong คือศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์และเด็กกำพร้าที่ได้รับผลกระทบจาก HIV และเอดส์ เป็นหน่วยงานหนึ่งในมูลนิธิคณะนักบุญคามิโลแห่งประเทศไทย ดำเนินงานโดยคณะนักบวชคามิเลียน ภายใต้จิตตารมณ์ของนักบุญคามิโลเดลาลิส ผู้ก่อตั้งคณะในประเทศอิตาลี เป็นเวลากว่า 400 ปี และในประเทศไทยกว่า 54 ปี โดยการอุทิศตนเองในการรับใช้ผู้ป่วยด้วยความรัก ดุจความรักของมารดาที่มีต่อบุตรชายคนเดียวที่กำลังป่วยหนัก Camillian Social Center Rayong เดิมใช้ชื่อว่า ศูนย์บรรเทาใจ ตั้งอยู่ในซอยเรวดี จังหวัดนนทบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2535 ทำหน้าที่ให้บริการที่พักชั่วคราวแก่ผู้ป่วยเอดส์ ให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่ติดเชื้อและสมาชิกในครอบครัว โดยมีบาทหลวงโจวันนี่ คอนตาริน เป็นผู้อำนวยการ แต่ด้วยเหตุที่ว่าศูนย์บรรเทาใจตั้งอยู่ใจกลางชุมชน และชาวบ้านในชุมชนไม่มีความรู้ในเรื่องเอดส์อย่างแท้จริง จึงเกิดเหตุการณ์รวมตัวกันต่อต้านศูนย์ โดยการประท้วงให้มีการย้ายศูนย์ออกจากพื้นที่ชุมชน มีการลอบวางระเบิด และลอบยิง หลังจากนั้น ศูนย์บรรเทาใจจึงได้ปิดทำการลง
ต่อมา ศูนย์บรรเทาใจได้ย้ายมาเปิดศูนย์แห่งใหม่ที่จังหวัดระยอง บนที่ดินของมูลนิธิซึ่งได้รับการบริจาคจากสตรีผู้ใจบุญท่านหนึ่ง และใช้ชื่อว่า Camillian Social Center Rayong เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2539 ตั้งอยู่เลขที่ 1/1 ซอยคีรี ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง กิโลเมตรที่ 201 ติดถนนสุขุมวิท มีการดำเนินการและขยายงานต่างๆเป็นระยะ ปัจจุบันแบ่งลักษณะของงานออกเป็นโครงการทั้งหมด 7 โครงการ ได้แก่ โครงการดูแลผู้ป่วยเอดส์แบบประคับประคอง เป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์ที่ยากจน ให้เข้าถึงการรักษาและการดูแลเอาใจใส่ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม รวมถึงจิตวิญญาณ เพื่อฟื้นฟูผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมทั้งสนับสนุนให้ผู้ป่วยได้กลับคืนสู่สังคมอย่างสมศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับครอบครัวได้อย่างมีความสุข กลุ่มเป้าหมายหลักที่ดำเนินการช่วยเหลือคือ 9 จังหวัดในเขตภาคตะวันออก โดยจะรับผู้ป่วยผ่านทางนักสังคมสงเคราะห์ หรือจากการติดต่อด้วยตัวเอง พร้อมทั้งประวัติการรักษาจากโรงพยาบาล เพื่อการดูแลอย่างต่อเนื่อง
โครงการให้การศึกษาเรื่องเอดส์เพื่อป้องกันการติดเชื้อ HIV เพื่อให้ Camillian Social Center Rayong เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ในการถ่ายทอดงานด้านการศึกษาเรื่องเอดส์แบบองค์รวมอย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาศักยภาพและการมีส่วนร่วมของผู้นำสตรีและเยาวชนในสถานประกอบการ สถานศึกษาและชุมชน ให้มีบทบาทในการร่วมคิด วิเคราะห์ และร่วมแก้ไขปัญหาเอดส์ในระดับครอบครัวและชุมชน โดยมีกระบวนการที่ชัดเจน สร้างความตระหนัก ทำแผนปฏิบัติการ ติดตามผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันและปกป้องตนเองอย่างเหมาะสม มีส่วนช่วยให้ปัญหาเอดส์ในสังคมลดลง
โครงการบ้านพักสำหรับเด็กกำพร้าที่ติดเชื้อ HIV และเด็กที่ได้รับผลกระทบจากเอดส์ เป็นโครงการที่มีรูปแบบการดูแลเด็กแบบครอบครัว มีผู้อบรมดูแลอย่างใกล้ชิด สมาชิกในบ้านเติมความรัก ความอบอุ่น ช่วยอบรมเด็กให้รู้จักรักและเห็นคุณค่าของตัวเอง รวมทั้งการฝึกให้ช่วยเหลือตนเองและงานส่วนรวม ที่สำคัญยิ่ง คือสนับสนุนเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพ การเข้าถึงยาต้านไวรัส และด้านการศึกษา โดยสนับสนุนให้เด็กออกไปเรียนหนังสือในโรงเรียนท้องถิ่น ให้เด็กมีกิจกรรมต่างๆ กับสังคมภายนอก ทางด้านสังคม ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี ซึ่งทำให้เกิดบรรยากาศความเป็นอยู่ที่ใกล้เคียงกับครอบครัว
โครงการทุนการศึกษาสำหรับเด็กที่ได้รับผลกระทบจาก HIV และ AIDS เด็กที่ได้รับทุนการศึกษาเป็นเด็กที่ได้รับผลกระทบจากครอบครัวที่บิดามารดาติดเชื้อ HIV หรือเสียชีวิต แต่ยังอาศัยอยู่กับครอบครัวซึ่งมีฐานะยากจน Camillian Social Center Rayong สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ได้รับผลกระทบจาก HIV และ AIDS ที่อยู่ในโครงการ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาสำหรับซื้ออุปกรณ์การเรียน ชุดนักเรียน โดยในแต่ละเดือน Camillian Social Center Rayong ได้มอบให้กับผู้ปกครอง โดยส่งให้ทางไปรษณีย์หรือมารับด้วยตนเอง ทุกๆเดือนเด็กๆจะเขียนจดหมายด้วยลายมือของตนเอง เพื่อรายงานผลการเรียนและบอกเล่าความเป็นอยู่ ในทุกๆปีเจ้าหน้าที่จะออกเยี่ยมเยียนบ้านของเด็กๆ เพื่อติดตามผลและรายงานความคืบหน้าของเด็กๆ
โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์ภาคตะวันออก นโยบายและระบบไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเอง เครือข่ายผู้ติดเชื้อภาคตะวันออกได้ร่วมขับเคลื่อนประเด็นนโยบาย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นเรื่องสิทธิประโยชน์ของผู้ป่วยเอดส์ เช่น การชุมนุมคัดค้านการยื่นจดสิทธิบัตรยา การยื่นหนังสือคัดค้านการแก้พรบสิทธิบัตร การชุมนุมให้ยกเลิกการร่วมจ่ายค่ารักษาด้วยยาต้านไวรัสในสูตรดื้อยา กับสำนักงานหลักประกันสังคมเป็นต้น นอกจากการรณรงค์เชิงนโยบายแล้ว เครือข่ายผู้ติดเชื้อยังได้จัดอบรมแกนนำเกี่ยวกับข้อมูลยาต้านไวรัส โรคติดเชื้อฉวยโอกาส การให้คำปรึกษาและการดูแลผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง การเยี่ยมให้กำลังใจที่บ้าน จากผลการทำงานและการผลักดันให้ผู้ติดเชื้อเข้าถึงการรักษา ทำให้เครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์ประเทศไทย ได้รับรางวัล สาขาการเข้าถึงการรักษาและสนับสนุนผู้ติดเชื้อ ในการประชุมเอดส์นานาชาติ ครั้งที่ 16 ที่จัดขึ้นที่เมืองโตรอนโต ประเทศแคนาดา โดยครอบคลุมพื้นที่ทำงานทั้งหมด 9 จังหวัด ในเขตภาคตะวันออก
โครงการฟื้นฟูสุขภาพผู้ติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์หรือโครงการสวนเอเดน Camillian Social Center Rayong ได้ก่อตั้งสวนเอเดนขึ้น เพื่อเป็นสถานฟื้นฟูสุขภาพของผู้ติดเชื้อ โดยจัดตั้งเป็นหมู่บ้านแบบพึ่งพาตนเองสำหรับผู้ไร้ที่อยู่อาศัย โดยคัดเลือกผู้ติดเชื้อจากศูนย์คามิเลียนที่มีสุขภาพแข็งแรง พอที่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผัก เลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์ทำงานหัตถกรรมในพื้นที่ที่จัดสรรไว้ให้แต่ละคน และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้เขาเหล่านั้นกลับคืนสู่สังคม
โค ครงการส่งเสริมการดำรงชีวิตโดยอิสระของเยาวชน ศูนย์เยาวชนแห่งนี้นับว่าเป็นศูนย์นำร่องระดับเอเชียสำหรับเยาวชนผู้ได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อ HIV จากการทำงานดูแลช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่ติดเชื้อ HIV และเด็กที่ได้รับผลกระทบจากเอดส์ปรากฏให้เห็นชัดเจนว่าเด็กที่ติดเชื้อจากมารดาที่เข้ามาอยู่ในความอุปการะของศูนย์ได้รับยาต้านไวรัส การดูแล บำบัด ฟื้นฟูอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ทุกคนมีชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป หลายคนเติบโตเป็นเยาวชนและเรียนในระดับที่สูงขึ้น พร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคม จำเป็นอย่างยิ่งที่ศูนย์ต้องเตรียมความพร้อมให้กับเขาเหล่านั้น ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคมและจิตวิญญาณ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตในแนวทางที่เหมาะสมด้วยตนเอง เป็นแกนนำที่เข้มแข็งในการสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่อง HIV และเอดส์กับสังคม และต่อต้านการแพร่ระบาดของเชื้อ HIV ต่อไป
แต่อีกหลายชีวิต ยังรอฉันอยู่อีกหลายชีวิต ยังสู้ฝ่าฟันกับความเหน็บหนาวและความร้าวรานรอคอยให้ฉันไปสร้างเสริมเติมไป ขอเพียงรอยยิ้ม ที่เริงร่าขอเพียงแววตา ที่สดใส มีความรัก และมีน้ำใจแบ่งปันกันไป ได้ไหมคนดี
จากการดำเนินงานทั้งหมด 7 โครงการ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ Camillian Social Center Rayong จำต้องมีการระดมทุนด้วยวิธีต่างๆ พวกเราสมาชิก Camillian Social Center Rayong ทุกคน ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนพวกเราด้วยดีมาโดยตลอด ขอพระผู้เป็นเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ โปรดอวยพระพรแด่ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ก้าวหน้าตลอดไป
โอ้ชีวิตบนเส้นทางตะวันบรรเจิดเฉิดฉันในจักรวาลแบกภาระสาหัสสากันบนทางสร้างสรรค์ นั้นยืดยาวใครจะรู้ว่าฉันเหน็ดเหนื่อยใคร จะรู้ว่าฉันเหน็บหนาวใครเคยเห็นน้ำตาที่พรากราวเจ็บปวดร้าวกับความดื้อดึงแต่อีกหลายชีวิต ยังรอฉันอยู่อีกหลายชีวิต ยังสู้ฝ่าฟันกับความเหน็บหนาวและความร้าวราน รอคอยให้ฉันได้สร้างเสริมเติมไป ขอเพียงรอยยิ้ม ที่เริงร่าขอเพียงแววตา ที่สดใส มีความรัก และมีน้ำใจแบ่งปันกันไป ได้ไหมคนดี